สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีมะเมีย ในช่วงเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ ในคลิปนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงินแล้วก็ผลประโยชน์ของคุณ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็น ในช่วงเวลานี้คุณอาจจะมีความคิด ที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงาน หรือมีการเดินทาง เพื่อที่จะ มองหาการเริ่ม ต้นใหม่ ทีนี้มันก็มีไพ่ที่อยากจะย้ำเตือน ให้คุณเนี่ยทบทวนการตัดสินใจของคุณอีกทีหนึ่ง นั่นก็คือพลังงานของไพ่อัศวินถือเหรียญ แล้ว มีไพ่สามไม้เท้าบวกกับไพ่ อัศวินถือไม้เท้า เพราะ สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณคาดหวังในเรื่องการงานเนี่ย ถ้ามีใครเข้ามาชักชวนคุณนะถ้าคนคนนั้นเป็น พลังงานของไพ่ ควีนถือไม้เท้าคนคนนี้บวกกับ ไพ่ เด็กถือไม้เท้าที่เป็นพลังงานของไพ่กลับหัวเนี่ย บางครั้งเนี่ยสิ่งที่เขา พูดหรือว่าสิ่งที่เขาเสนอกับคุณในเรื่องค่าตอบแทนค่าแรงอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะ บางทีเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดพอคุณมีการโยกย้ายไปถึงที่ณตรงนั้นนะ แล้ว ไพ่ เด็กถือไม้เท้าที่เป็นพลังงานกลับหัวเนี่ยอันนี้เป็นความตั้งใจของเขาเลย แล้วในที่ทำงานเนี่ย จะมีคนเข้าออกอยู่ตลอดอันนี้เป็นสิ่งที่คุณก็ต้องควรที่จะแบบ สงสัยแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น บวกกับไพ่สามไม้เท้าเนี่ย เป็นการยืนยันเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณไปถึงที่นั่นน่ะคุณจะ ได้รู้คำตอบได้รู้ความจริงว่าคนคนนี้ ปากกับใจไม่ตรงกันแล้ว สิ่งที่คุณเห็นนั่นก็คือไพ่ห้าไม้เท้า บวกกับไพ่หกดาบเนี่ย เป็นสถานการณ์ที่ถ้าเกิดว่าคุณมีการโยกย้ายไปที่นั่นนะ มันจะต้องมีเรื่องพวกค่าใช้จ่าย เรื่องการเดินทางอะไรต่างๆเนี่ย ก็ขอให้คุณ ทบทวนอีกทีว่ามันคุ้มค่าไหมกับการที่ว่าคุณจะต้องไปเจอปัญหาที่รออยู่ข้างหน้า ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีปัญหากับเจ้าของ ถ้าเกิดว่าเจ้าของเขาใจดี คุณก็อาจจะไปเจอปัญหาในอีกรูปแบบหนึ่งเช่นเพื่อนร่วมงาน ไม่ get along เข้ากันไม่ได้นะ มีการ เปรียบเทียบแข่งขันชิงดีชิงเด่น อิจฉาริษยาอะไรไอ้เรื่องอะไรแนวๆเนี้ยนะ ที่แบบว่า เหมือนกับว่า ทำตัวเป็นคู่แข่งกัน คุณไม่ได้เป็นคนสร้างปัญหาแต่ว่าปัญหาเนี่ยมันจะรออยู่ เพราะ ในที่ทำงานนี้นะ มันมีความยุ่งยากแบบนี้แหละที่ว่าคนมันถึงเข้าเข้าออกออก แล้วก็ เขาก็จะ ชักชวนคุณให้ไปร่วมงาน หรือ ทำงานกับคนกลุ่มนี้แต่อันนั้นก็คือสิ่งที่คุณจะต้องระวังแล้วก็เตรียมใจ ส่วนบางคนเนี่ย ถ้าต้องมีการเดินทางไปต่างประเทศนะ ก็อย่างที่ผู้จัดบอกอะว่า คุณก็ต้องดูว่าค่าใช้จ่าย การเดินทางแล้วสิ่งที่คุณจะต้องไปเจอในวันข้างหน้าเนี่ยมันจะคุ้มค่ากันไหม ไพ่หนึ่งเหรียญนะเป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องจ่ายออกเพื่อการเปลี่ยนแปลงเพื่อการเริ่มต้น แล้วนั่นคือสิ่งที่คุณคาดหวังที่คุณจะได้ด้วย แล้วไพ่หนึ่งดาบเนี่ยก็เป็น สิ่งที่ พอคุณได้ไปถึงตรงจุดนั้นเนี่ยแล้วคุณจะได้รู้ความจริงบางอย่างที่ บางครั้งเนี่ย เขาพูดแล้วเขาก็ทำอีกอย่างหนึ่งทำให้คุณเนี่ย ต้อง เสียใจแล้วก็ เสียความรู้สึกนะผิดหวังกับการตัดสินใจของคุณในครั้งนี้ซึ่ง ไพ่เนี่ยอยากให้คุณเนี่ย ทบทวนดูอีกครั้งหนึ่งถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเพราะว่า ไพ่สามไม้เท้าไพ่ อัศวินถือไม้เท้าเนี่ยหมายความว่าบางคนนะกรณีบางคนถ้าทนไม่ได้เนี่ยก็จะต้องมีการแตกแยกกันเลยแล้วก็คุณจะเหมือนกับว่าจะต้องหวนกลับมาเหมือนกับ เสียเวลาเปล่าอ่ะเสียเงินเสียทองด้วยแล้วก็ไพ่หนึ่งไม้เท้าเนี่ยก็เป็น พลังงานของ ในอนาคตข้างหน้าในเรื่องการงาน มันจะมีการผิดคำพูดการไม่รักษาสัญญาฉะนั้นเนี่ย คุณก็ต้อง ดูพวกเอกสารพวกสัญญาพวกอะไรต่ออะไรด้วยว่า มันรัดกุมดีไหมถ้ากรณีว่าคุณต้องไป ต่างถิ่นต่างแดนดูว่าบริษัทพวกนี้เนี่ยนายหน้าอะไรพวกนี้เขามีตัวตนที่แท้จริงหรือเปล่า คุณก็ต้อง ตรวจสอบให้ดีมีใบอนุญาตมีอะไรไหมถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดขึ้นมา คุณจะมาฟ้องร้องเรียกร้องอะไรจากเขาได้หรือเปล่านะอันนี้ก็คือสิ่งที่คุณจะต้อง ทบทวนในเรื่องการงานของคุณ ส่วน ในเรื่อง ความสัมพันธ์ อันนี้ผู้จัดจะต้องพูดถึงแม้ว่าเราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงินแล้วก็ผลประโยชน์ของคุณ เพราะสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นเนี่ย ในช่วงเวลานี้ถ้าเกิดว่าคุณคบหากับใครบางคนอยู่นะหรือว่ามีใคร ที่คุณเคยมีปัญหากับเขามาก่อนเนี่ย แล้วก็แยกทางจากกันไปอะไรอย่างเงี้ย เขามีโอกาสที่จะหวนกลับมานะทำดีกับคุณขอโอกาสกับคุณอีก อันนี้กรณีว่า คุณได้แยกทางจาก ใครบางคนไป แล้วถามว่า สิ่งที่เขาขอโอกาสสิ่งที่เขา อยากจะขอแก้ตัวแล้วก็ ให้สัญญากับคุณเนี่ย เชื่อใจได้ไหมถ้าคุณให้โอกาสเขา ไพ่ก็ บอกให้คุณรู้ว่าการกลับมาของผู้ชายคนนี้ หรือผู้หญิงคนนี้นะเป็นแค่ เป็นแค่การสร้างภาพหรือว่าเพื่อกู้สถานการณ์ให้ตัวเขาเอง เพื่อ เหมือนกับว่าเขาเนี่ยไปไม่รอดยกตัวอย่างนะเขามีปัญหาในเรื่องการเงินหรือ ในเรื่องการงานฉะนั้นเนี่ยบางทีเขาอาจจะวกกลับมาเพราะเขาไม่มีใครแล้ว ก็อยากจะเตือนสติคุณว่า ถ้าเกิดว่าที่ผ่านมาเขาเป็นยังไงการกลับมาของเขาเนี่ยก็จะดีแค่ ชั่วครู่ชั่วคราว นะเพื่อให้ได้สิ่งที่เขาต้องการ แล้วเขาก็จะเป็นในรูปแบบเดิมที่คุณก็รู้แหละว่าเป็นในแนวไหน ส่วนในความสัมพันธ์ถ้ามีใครเข้ามา คบหากับคุณในช่วงเวลาเนี้ยก็บอกได้เลยว่าเจตนาของเขาเนี่ย เข้ามาหลอกหรือว่ามาสร้างภาพกับคุณ คุณก็ต้องตรวจสอบสถานะตัวตนของเขาว่าคนคนนี้เป็นคนยังไง บางทีเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลากว่าที่คุณจะได้รู้กว่าที่คุณจะได้ สัมผัสว่าคนคนนี้นะถ้าแท้ตัวตนของเขา เป็นอย่างที่ผู้จัดพูดหรือเปล่าเนี่ยบางที คุณอาจจะต้องเปลืองเวลาเปลืองเงินแล้วอาจจะพบกับความผิดหวังก็ได้ฉะนั้น ไพ่อัศวินถือเหรียญเนี่ย เป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับว่าคุณจะต้อง ปกป้องตัวคุณเองผลประโยชน์ของคุณเวลาอันมีค่าของคุณถ้าเกิดว่าหาวิธีเลี่ยงได้ก็ให้เลี่ยง หรือถ้าคุณคิดว่าจะลองคบดูอย่างน้อยเนี่ยคุณก็รู้คำตอบอยู่แล้วว่า คุณจะรับมือกับผู้ชายคนนี้ยังไง แต่บอกได้เลยว่าพลังงานของอัศวินถือไม้เท้าเนี่ยนะ เป็นคนที่มี จุดเสียจุดอ่อนใน นิสัยของเขาไม่ว่าจะเรื่องการใช้เงินหรือเรื่องความเจ้าชู้ความขี้เบื่ออยู่กับใครได้ไม่นานอันนี้นะคุณต้องเตรียมใจไว้เลย แต่เวลาเขาเข้ามาเนี่ยเขาจะวางมาดดีเลยแหละหรือการพูดการจาเนี่ย ดูแล้วเป็นคนที่น่าเชื่อถือมีความรับผิดชอบดูมีความคิดเป็นผู้ใหญ่ แต่ว่า พลังงานของไพ่เด็กถือไม้เท้าเนี่ย ก็สนับสนุนให้คุณเนี่ยรู้เลยว่า คนคนนี้เขา ปากอย่างใจอย่าง ธาตุแท้ของเขาหรือการทำตัวของเขาที่แสดงให้คุณเห็นในตอนนี้ มันเป็นแค่การสร้างภาพแต่อันเนี้ย มันขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของคุณคุณจะลองคบดูก็ได้ แต่อยากให้คุณเนี่ย ฟังหูไว้หู นะเชื่อ ในคำทำนายของไพ่อันนี้มันก็ไม่มีอะไรที่จะเสียหายสำหรับคุณแต่ถ้า คุณหลงเชื่อแบบให้ใจเขา 100% อะไรเงี้ย บางที คุณน่ะจะพบกับความผิดหวังอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจหาวิธีรับมือ ไหนๆคุณก็ได้เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็ใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเอง และผู้จัดก็หวังว่า คลิปนี้หรือว่าช่องที่ผู้จัดทำเนี่ยอาจจะมีประโยชน์กับคุณหรือว่ากับใครบางคนก็ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ